Hello.
Have a nice day.
Thank you.
เช้าของวันที่ 4 แล้ว
See if they have it on Amazon Prime. They get delivered to the hotel.
<laughs> กำลังคุยเรื่องเราน่าจะเอากล้องส่องทางไกลมากัน คือแบบมันต้องมีตัวอะไรตายอยู่ตรงนี้แน่ๆ It's like it's eating something.
Do you think he's eating some yentafo?
Wow. It's a wolf for sure.
Yeah.
You look at the
Wolf or coyote. Yeah.
ตรงนี้ก็เป็นต้นน้ำนะที่น้ำตกไหลเทลงไป ก่อนหน้านี้ที่เราขึ้นมา คือเราเลาะมาตามเนินขึ้นเขา แล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนสุดแล้ว How's the water?
It's a little bit warmer than it was further down, but probably because I just touched it close to the hot spring, hot pig.
วันนี้เรากลับมา Old Faithful อีกรอบนะคะ เพราะว่าเราจะมาดูมันปะทุขึ้นมา มีเวลาที่คาดการไว้ประมาณ บ่าย 2:35 นาทีบวกลบ ไม่เกินจากนี้ คนนี่คือมานั่งรอดูมันปะทุเลย
แล้วก็สงสัยอีกแล้วว่าทำไมต้องเป็นชื่อน้ำพุร้อน Old Faithful เริ่มจากนักเดินทางสำรวจ Washburn ได้ค้นพบน้ำพุร้อนที่นี่ในปีพุทธศักราช 2413 ซึ่งเป็นช่วงถ้าเทียบกับของไทยเนี่ยก็จะเป็นยุคต้นสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ในปีสงครามฝรั่งเศสปรัสเซียค่ะ ทีมสำรวจพื้นที่นี้นะคะ ได้ทำการร่างแผนที่ของ Yellowstone ออกมา ได้ค้นพบทะเลสาบมากมาย พิชิตเขาหลายลูก สังเกตการเรียนรู้วิถีสัตว์ป่าในแถบนี้ แล้วก็ได้ตั้งชื่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ว่า Old Faithful ค่ะ คำว่า faithful แปลว่าซื่อสัตย์หรือเชื่อถือได้ ซึ่งตีความหมายมาจากการที่น้ำพุแห่งนี้เนี่ยปะทุขึ้นมาตรงเวลาทุกๆ 74 นาที และจะประทุนานประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 5 นาทีค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้เวลาประทุได้เลื่อนออกไปเป็นเฉลี่ยอยู่ที่ทุกๆ 90 นาที และจะปะทุประมาณ 20 ครั้งต่อวันค่ะ อุณหภูมิของน้ำพุสูงได้ถึง 177 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
รอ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 แล้วรอไป ตอนนี้กำลัง
Are you talking or are you singing?
ตอนนี้กำลังนั่งรอ ตีมปะทุมันขึ้นมานะคะ รอมา 15 นาทีละ โอ้ยมาหลอกหลอกแล้วก็จากไป โอ้โอ้ ว้าว You like sulfur smell that much?
I don't smell anything. I just want all the minerals getting soaked into my face. Revitalize my face.
Vital life,
Yeah.
longer life,
Yeah.
7 years.
Yeah, you don't have to pay $20 for that cream crap. You just get it here naturally.
นี่นะคะ เรามาซื้ออาหารกันที่นี่นะ ก็คือซื้อ to go กลับไปกินที่โรงแรม Madison Crossing ระหว่างที่รอก็ เรามาดูของในนี้กันนะคะ ของแบบจิปาถะมากพี่น้อง The moose, you like moose? Plan ก็คือจะไม่ซื้ออะไรกลับบ้านเพราะว่า กระเป๋าเต็ม เอามาแค่ carry on อะไรอ่ะ Huckleberry Coffee ผลิตภัณฑ์แกะก็มานะคะ น่ารักมาก เป็นผ้าแล้วก็แบบมี painting แล้วก็มีปัก คิ้วมากค่ะ
I don't want to be in your video of me eating.
ตำรวจไล่อ่ะ สงสารน้องอ่ะ
Excuse me, buddy.
Episode หน้าฟ้าใสกว่าวันนี้ เราจะเดินทางออกจาก Yellowstone ไปยังอุทยานแห่งชาติแกรนด์ทีทอน พาไปยืนอยู่จุดเส้นแบ่งทวีประหว่างสองมหาสมุทรใหญ่ ชมวิวทะเลสาบพร้อมกับเหล่าเทือกเขาร็อกกี้ ชมวิวทะเลสาบแจ็กสันและทะเลสาบเจนนี่ ที่สามารถมองเห็นธารน้ำแข็งบนยอดเขาได้ เดินทางเข้าเมืองเล็กๆ น่ารัก พักที่เมืองทีทอน Subscribe YouTube กดไลค์กดแชร์ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ